Qmiy.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเอมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยดูจากชื่อคลิปก็คงจะรู้ว่าไม่ได้มาพูดถึงเรื่อง makeup skincare หรือว่าขนมใดๆนะคะ วันนี้นะคะมี่ก็ตื่นเต้นมากที่มี่มี gadget หนึ่งอย่างค่ะ ที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกัน เออ มันคือ gadget ที่มี่แบบรู้สึกชอบแล้วก็อินมากในตอนนี้นะคะ หลายคนเนี่ยก็คือรู้จักแบรนด์นี้กันอยู่แล้ว ให้มี่พูดชื่อขึ้นมาปุ๊บนะ ทุกคนจะร้องอ๋อทันทีเลยเพราะว่าแบรนด์นี้เขามีมานานมากแล้วนะคะ นั่นก็คือ Nokia Mobile นั่นเอง อ่าลองออกกันเลยใช่ไหมโนเกียนะคะทุกคน เป็นแบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันมานาน หลายคนเนี่ยได้ลองใช้โนเกียมา น่าจะหลายรุ่นกันแล้วเนาะ เพราะมี่อ่ะก็ใช้โนเกียมาหลายรุ่นเหมือนกันนะคะ ทั้ง เอ็น เจ็ดสิบสาม ทั้ง N-Gage ทั้งอะไรเงี้ย พอมี่เนี่ยรู้ว่าตัวเองนะคะ จะได้ลองใช้โนเกีย ห้าจุดสี่ ก็คือตื่นเต้นมากๆ คือมี่กับพี่เอิร์ธอ่ะก็ชอบอะไรเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์มากๆอยู่แล้ว ทุกคนก็จะรู้นะคะ ชอบใช้ของใหม่ๆทันสมัยนะ มี่จะมาแนะนำให้รู้จักน้องคนนี้กันจ้า นี่นะคะโนเกีย ห้าจุดสี่ นั่นเองนะคะ เป็นรุ่นใหม่ของเขาเลย ดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะทันสมัยนะคะ เหมาะกับวัย
ขอบคุณที่ชมค่ะ
ดีไซน์ของเขานะคะ ค่อนข้างจะทันสมัยมากๆนะ แล้วก็ถูกใจวัยรุ่นเราแน่นอนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขามีสองสีนะคะ สวยงามมากๆ โนเกียเขาทุ่มเทในการทดสอบความแข็งแรงของเครื่องนี้มากๆนะคะ แล้วก็คือทุกคนจะเห็นว่าเขาจะออกเป็นตัวสีน้ำเงิน แล้วก็มีอีกสีหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาได้แรงบันดาลใจนะคะ มาจากแสงเหนือนะคะ ประเทศฟินแลนด์ก็คือบ้านเกิดของน้องโนเกียตัวนี้นั่นเองนะคะ คือมีที่มาที่ไปนะทุกคนจะบอกให้ว่าอย่าเพิ่งรีบปิดคลิปนะคะมี่จะบอกไว้ก่อนเลยว่าทำไมต้องดูคลิปนี้จนจบนะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมาในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นทุกคน มันปังมากๆแล้ว เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูว่าออปชั่นของเขาเนี่ยที่ได้มากับราคานี้นะคะ มันคุ้มค่าแค่ไหนนะ ซึ่งเขาก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ พิเศษจาก ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย ถ้าซื้อผ่านช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ผ่าน Nokia Official Store นะคะ หรือว่าจะเป็น Shopee Lazada นะคะ แล้วก็ เจ ดี Central นะ ทุกคนก็จะได้โปรโมชั่นดีๆไปเลยนะ โอเค ทุกคนก็รู้ไปแล้วนะคะว่าราคาน้องเขาโปรโมชั่นน้องเขาเนี่ยน่ารักมากๆ เดี๋ยวมี่จะมารีวิวอย่างละเอียดให้ฟังนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ก็น้องตัวนี้เนี่ยเป็นโทรศัพท์ที่รู้สึกว่าดีไซน์เนี่ยสวยอยู่แล้วเนาะ บางเบานะคะ แล้วมี่จะบอกว่าสิ่งที่ทุกคนกังวลอันดับแรกเลยคือแบตเตอรี่ใช่ไหม ถ้าซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยแบตเตอรี่มันต้องอยู่ได้น้อยแน่ๆเลย แล้วก็จอมันค่อนข้างกว้าง มันต้องอยู่ได้แป๊บเดียวแน่ๆเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่จริงๆไม่ใช่เลยค่ะทุกคน น้องคนนี้เนี่ยเขามาในแบตเตอรี่นะคะ สี่พัน มิลลิแอมป์แล้วก็ Adaptive Battery นั่นเอง ซึ่งจะมี เอ ไอ นะคะ คอยจัดการพลังงานของเครื่องนั่นเอง ทำให้เครื่องเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ไม่ว่าจะเล่น TikTok YouTube นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ จี ต่างๆเนี่ยก็อยู่ได้ทั้งวันแน่นอนนะคะ เหมาะกับกิจวัตรประจำวันของเรามากๆ พูดถึง TikTok ไอ จี แล้วเนี่ยก็คือข้ามเรื่องนี้ไปก่อนไม่ได้เลยนะคะ คือเรื่องกล้องนั่นเอง บางคนเนี่ยเลือกซื้อโทรศัพท์จากกล้องเลยนะว่ากล้องสวยหรือกล้องไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยชัดไม่ชัด แล้วมี่จะบอกว่าตัวนี้นะคะไม่ทำให้เราผิดหวังแน่นอน ก็คือเจ้าโนเกียตัวนี้เนี่ยมีกล้อง สี่ ตัวนะคะ ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลกันเลยนะ พร้อมกับศูนย์ชัตเตอร์นะคะ และฟังก์ชันการถ่ายวิดีโอแบบมืออาชีพนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนว่าเราถ่ายด้วยกล้องโปรโปรเลยนะคะ จับภาพทุกช่วงเวลาอย่างมืออาชีพนั่นเอง คือจะพูดง่ายๆนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยถ่ายรูปชัดมากนะคะ เพราะเขามีกล้องสี่ตัวแล้วก็ลื่นมากๆ เวลาถ่ายวิดีโอนะคะเหมือนกล้องโปรเลยนะคะ สามารถถ่ายอย่างนี้ฟูฟ้าฟูฟ้าฟูฟ้าไม่มีสั่นไม่มีอะไรเลยนะ มี่ชอบเจ้าตัวนี้มากๆนะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มี่คิดว่ามันคุ้มค่ากับการใช้โนเกียตัวนี้มากๆนะ เขาพัฒนากล้องมาได้ดีมากๆนะคะ บางคนนะถามว่าเป็นยูทูบเบอร์ต้องมีกล้องไหม ไม่จำเป็นนะคะ ใช้กล้องโทรศัพท์ก็ได้ ก็เลือกกล้องโทรศัพท์ที่ชัดๆนะคะ ตัวนี้ก็สามารถอัดคลิปอัพลง YouTube ได้เลยคุณภาพเขาดีมากนะคะ แล้วก็จะพูดถึงว่าทำไมมี่ถึงหลงรักน้องโนเกียตัวนี้นะคะ ก็คือมันดีมากกับการดู YouTube อัพคลิปเล่น TikTok ต่างๆนะคะ จอเขาชัดมากๆ คือมี่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะคะว่าโทรศัพท์ราคาเนี้ยจะจอชัดขนาดนี้แล้วก็กว้างขนาดนี้นะคะ คือหน้าจอเนี่ยทุกคนจะเห็นได้ว่ามันชัดมากนะคะแล้วก็ละเอียดมากๆ หน้าจอเนี่ยเป็น เอช ดี plus นะคะ แบบ Punch Hole ขนาด หกจุดสามเก้า นิ้วนั่นเองนะคะ ก็คือหน้าจอเนี่ยเหมาะกับการเล่น YouTube ดู TikTok หรือว่าจะ search อะไรก็ตามนะคะ คือมันชัดมากๆเลยนะทุกคน ตอนแรกอะมี่คิดไว้ก่อนแล้วว่าเออเครื่องราคาเท่านี้เนี่ยเขาจะเหมาะกับชีวิตเร่งรีบอย่างเราหรือเปล่านะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาตอบโจทย์ทุกอย่างจริงๆนะคะ ความลื่นของเขาเนี่ยก็คือลื่นปืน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 มากเลยนะเนี่ยไม่ค้างเลยนะคะ จอก็ชัดแล้วก็ลื่นมากๆ เพราะวางใจกับ เอ ไอ นะคะด้วย Qualcomm นั่นเอง ซึ่งเป็น เอ ไอ เทคโนโลยีรุ่นล่าสุดของโนเกียนะคะ ก็มีก็บอกไปแล้วเนาะว่าเครื่องเขาแรงอยู่แล้วนะคะ ปัดซ้ายปัดขวาก็คือไม่มีค้างแน่นอน จะเข้าแอปไหนนะคะ ก็เข้าได้สบายมากเลยนะคะ ก็คือไม่มีปัญหาแอปค้างแอปเด้งแน่นอนนะคะทุกคน เจ้าโนเกียตัวนี้เนี่ยเขาเป็นมือถือนะคะที่ปลอดภัยนะ แล้วก็อัปเดตอยู่เสมอนั่นเองนะคะ ทันสมัยแน่นอน โดยทางโนเกียเนี่ยเขาการันตีนะคะ อัปเดต Android สอง เวอร์ชันแล้วก็อัปเดตความปลอดภัยของเครื่องนี้นะคะ เป็นเวลา สาม ปีเลยนะทุกคน ก็คือตอนที่เราใช้โนเกียเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าปลอดภัยนะคะ จากไวรัสต่างๆ หรือว่าสปายแวร์ต่างๆ นั่นเองนะคะ ที่จะเข้ามาติดในเครื่องเรานะ เป็นโทรศัพท์ที่พร้อมมากๆนะคะมี่จะบอกให้ว่าราคานี้กับฟังก์ชันที่เยอะขนาดนี้ก็คือปังมากๆนะคะทุกคนมี่ชอบเครื่องนี้มากๆ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถวางใจได้กับ Google Assistant นั่นเอง ก็เจ้า Google Assistant ตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้เราได้เข้า Google Map ต่างๆนะคะ หรือว่าค้นหาข้อมูลด้วยเสียงนั่นเองนะคะ เราสามารถสั่งงานมันด้วยเสียงก็ได้นะคะ อย่าง ที่เห็นหลุดไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นคำชมก็คือขอบคุณเขาก็จะขอบคุณเรานะ เครื่องนี้เนี่ยราคาแค่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นถ้าคุณซื้อผ่านออนไลน์นะคะ มันคุ้มมากจริงๆมี่ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ก็มี่เป็นมือใหม่หัดรีวิวพวกของอิเล็กทรอนิกส์อย่างนี้ด้วย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดยังไงให้ได้อรรถรสนะคะ เพราะว่าปกติมี่ก็ดูคลิปพวกรีวิวอย่างเงี้ยน้อยมากๆ แต่อันนี้จะมารีวิวด้วยความที่เราใช้จริงอะเนาะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเรียนออนไลน์ต่างๆ หรือว่าจะเป็นการคุยประชุมนะคะ มี่จะบอกให้ว่าไม่ต้องซื้อโทรศัพท์แบบครึ่งแสนอะเจ้าตัวนี้ก็คือมีเพียบพร้อมแล้วนะคะ เจ้า Nokia ห้าจุดสี่ ตัวนี้นะ มี่ก็อยากให้ทุกคนไปลองใช้น้องคนนี้เขาดูนะคะ ก็สามารถเข้าไปเล่นก่อนได้เนาะ มี่ก็พยายามหาข้อมูลมาให้เยอะที่สุดแล้วก็ดูเป็น professional มากที่สุดเนาะ พวกคอคอมพวกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมี่พยายามอธิบายแล้วก็ให้ทุกคนเข้าใจง่ายในรูปแบบของมี่แล้วนะคะ มี่รู้สึกว่ามี่เลือกมาเพราะว่ามันราคาคุ้มค่ากับฟังก์ชันที่ได้นะคะ ถ้าใครมีแล้วนะคะ ก็มาอวดกันได้นะ เพราะว่าตอนนี้เขาวางขายแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้คราวหลังนะคะ มี่จะหาของดีๆมารีวิวให้เพื่อนๆฟังอีกนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย